สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งจากทศชาติชาดกนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก คือภูริทัตชาดก เป็นชาติที่ 8 ที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญศีลบารมีอย่างยิ่งยวดเลย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเน้นเรื่องการรักษาศีลแบบเข้มข้นมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็จะพาไปดูชีวิตพระภูริทัตตอนเป็นพญานาค การตัดสินใจบำเพ็ญตบะ แล้วก็เหตุการณ์ตอนโดนจับ
แล้วก็มีประเด็นสำคัญตอนท้ายเรื่องด้วยนะคะ คือการโต้เถียงเรื่องพิธีกรรม
ใช่ครับ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาสกัดแก่นความคิดสำคัญออกมาว่า ท่านตัดสินใจยังไงทำไมถึงเด็ดเดี่ยวขนาดนั้น แล้วตัวละครอื่นๆล่ะ เขามีแรงจูงใจอะไร แล้วก็มุมมองต่อพิธีพราหมณ์ที่อยู่ในเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ
เอาละครับ ลองมาเริ่มกันเลยนะครับ ลองนึกภาพตาม พญานาคมีฤทธิ์มาก สละความสุขสบายในเมืองบาดาลมาขดตัวนิ่งๆ บนจอมปลวกในโลกมนุษย์
เพื่อบำเพ็ญธรรม นี่คือแบบจุดเริ่มต้นของการทดสอบครั้งใหญ่เลยนะคะ
ครับ พระพุทธเจ้าท่านเล่าเรื่องนี้ให้อุบาสกอุบาสิกาฟังตอนนั้นอยู่ที่เมืองสาวัตถี คือท่านเห็นพวกเขารักษาอุโบสถศีลกัน ก็เลยยกเรื่องในอดีตชาติของท่าน เรื่องนี้ขึ้นมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ เป็นการเชื่อมโยงกับการปฏิบัติในปัจจุบันของผู้ฟังตอนนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นเรื่องนี้ก็ย้อนไปที่พระพรหมทัตกุมาร เป็นโอรสกษัตริย์เมืองพาราณสี แต่ว่าถูกพระบิดาระแวงเลยต้องออกจากเมืองไปก่อน ไปใช้ชีวิตเหมือนฤาษีแถวริมแม่น้ำยมุนา
แล้วก็ไปพบรักกับนางนาคมานวิกา ซึ่งเป็นม่ายใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็มีลูกด้วยกัน2คน คือสาคารพรหมทัตกับสมุททชา ต่อมาพอพระบิดาสวรรคต พระพรหมทัตก็ได้กลับไปครองราชย์ที่พาราณสี พาลูกๆกลับไปด้วย
แต่นางนาคไม่ได้ตามไปด้วย
ไม่ได้ตามไปครับ นางบอกว่าตัวเองเป็นอสรพิษ คือแบบโกรธง่าย กลัวว่าจะไปทำอันตรายคนอื่นๆเข้านะครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักต่างเผ่าพันธุ์อย่างเดียว แต่มันแสดงถึงความเข้าใจในธรรมชาติของตัวเอง แล้วก็ข้อจำกัดด้วย แม้จะรักกันแต่ก็รู้ว่าอยู่ร่วมในสังคมมนุษย์ไม่ได้
อืมครับ ต่อมาพระธิดาสมุทชาก็ได้อภิเษกกับท้าวทัตรสพญานาคราช มีโอรสด้วยกัน4องค์ คือ สุทัศนะ ทัตตะ สุโภคะ แล้วก็อริ t ะ
ซึ่งองค์ที่สองทัตตะเนี่ยก็คือพระโพธิสัตว์ของเราในชาตินี้
ใช่ครับ แล้วทัตตะเนี่ยท่านแสดงปัญญาเก่งมาก ไปช่วยแก้ปัญหาให้ท้าวสักกะเทวราชบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วย
อ๋อค่ะ
จนได้รับชื่อใหม่ว่าภูริทัตแปลว่าผู้มีปัญญากว้างขวางเหมือนแผ่นดิน
ก็เป็นการปูพื้นเรื่องปัญญาบารมีของท่านนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงกับสวรรค์ ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ท่านอยากบำเพ็ญเพียรต่อ
ใช่เลยครับ พอท่านเห็นสมบัติทิพย์บนสวรรค์แล้วก็โอ้โห อยากไปเกิดที่นั่นมาก ก็เลยตั้งใจว่าจะบำเพ็ญอุโบสถกรรมอย่างเคร่งครัดเลย ทีนี้ท่านก็เลือกมาที่โลกมนุษย์
ค่ะ มาขดกายบนจอมปลวกริมแม่น้ำยมุนา
แล้วก็อธิษฐานจิตแบบแน่วแน่มากว่า ใครอยากได้หนัง เอ็นกระดูกหรือเลือดของเราเอาไปเลย เราให้
โหคำอธิษฐานนี้คือสุดยอดเลยนะคะ แสดงถึงความมุ่งมั่นจริง ๆ ในการรักษาศีลแล้วก็บำเพ็ญทานด้วย คือยอมสละได้ทุกอย่างแม้แต่ชีวิตเพื่อให้ศีลบริสุทธิ์
นี่แหละครับ คือหัวใจของศีลบารมี แล้วก็อธิษฐานบารมีที่เรื่องนี้ต้องการจะเน้นเลย
ค่ะ ชัดเจนมาก
เอาละครับ ทีนี้พอพระภูริทัตกำลังบำเพ็ญศีลอยู่อย่างนั้น เรื่องก็มาถึงจุดเปลี่ยน มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อเนสาดเป็นนายพรานนะครับ กับลูกชายชื่อโสมทัตหลงป่ามาเจอเข้า
ค่ะ
พราหมณ์เห็นพญานาคสวยงามมาก ร่างทิพย์เลย มีบริวารดูแลก็เข้าไปถาม พระภูริทัตก็ไม่ปิดบังนะครับ บอกว่าเป็นใคร แล้วก็ใจดีมาก เชิญพ่อลูกไปเที่ยวเมืองนาคด้วย
ตรงนี้ก็แสดงถึงความเมตตาของท่านนะคะ ขนาดเจอพรานที่ปกติเบียดเบียนสัตว์ ท่านก็ยังต้อนรับอย่างดีไม่ได้รังเกียจเลย
ครับ พราหมณ์เนสาดไปอยู่ในเมืองนาคเสวยสุขอยู่ตั้งปีหนึ่งนะ
ค่ะ สบายเลยสิคะ
แต่ด้วยความที่อาจจะบุญน้อยมั้งครับ ก็เกิดเบื่อขึ้นมา อยากกลับโลกมนุษย์ พระภูริทัตก็ใจดีอีก เสนอว่าจะให้แก้วมณีสารพัดนึกไปด้วยนะ เป็นของขวัญ
แต่พราหมณ์กลับปฏิเสธ
ใช่ครับ ปฏิเสธบอกว่าจะกลับไปบวช
อืตรงนี้นั่นดูย้อนแย้งนิดๆนะคะ คือปฏิเสธของดีๆ ที่เขาให้ง่าย ๆ อ้างว่าจะไปบวช แต่เดี๋ยวต่อมากลับยอมทรยศเพราะอยากได้ของแบบเดียวกันเนี่ยแหละ มันเหมือนกับสะท้อนว่าความอยากความโลภในใจคนเรานี่มันไม่แน่นอนจริง ๆ นะคะ
นั่นสิครับ แล้วเรื่องก็ตัดไปที่พราหมณ์อีกคนหนึ่ง ชื่ออาลัมพาย คนนี้เขาไปเรียนมนต์ปราบนาคมาจากพญาครุฑโดยผ่านฤาษีอีกที และก็บังเอิญได้แก้วมณีสารพัดนึกจากนาคตนหนึ่งมาด้วย
ค่ะ
พอพราหมณ์เนสาที่กลับมาจากเมืองนาค มาเจออลัมพาย เห็นแก้วมณีในมือเท่านั้นแหละ
ความโลภเข้าครอบงำเลย
ทันทีเลยครับ ยอมบอกที่ซ่อนของพระภูริทัตแลกกับแก้วนั้นเลย ทั้งที่ลูกชายโสมทัตพยายามห้ามแล้วนะ
โสมทัตนี่ดูเป็นคนดีนะคะ รู้สึกละอายแทนพ่อจนหนีไปเลย
ใช่ครับ ฉากนี้คือแบบการทรยศหักหลังเพราะความโลภชัดๆเลย
แล้วผลกรรมก็เหมือนจะตามทันทีนะคะ พอเนสาดได้แก้วไป แก้วก็หลุดมือกลับเมืองนาคไปซะงานเลย เหมือนบอกว่าของที่ได้มาไม่ถูกทางมันก็อยู่ไม่นาน
นั่นสิครับ เอาล่ะ ทีนี้อาลัมพายรู้ที่ซ่อนแล้ว ก็มุ่งหน้าไปที่จอมปลวกเลย ใช้ทั้งมนต์ทั้งยาสมุนไพร เข้าไปจับพระภูริทัตซึ่งตอนนั้นท่านกำลัง ตั้งใจรักษาอุโบสถศีลอย่างเคร่งครัดอยู่
ตามที่อธิษฐานไว้เป๊กเลย
ใช่ครับ และนี่คือจุดสำคัญมากๆของเรื่องเลย พระภูริทัตท่านตัดสินใจแล้วว่าจะไม่โกรธ
ไม่สู้
ไม่สู้ไม่ใช้ฤทธิ์อะไรเลย ปล่อยให้อาลัมพายจับ ทุบตี บีบคั้น เหยียบย่ำ คือทรมานสารพัดเลยครับ แล้วก็จับใส่กระโปรงไป
นี่คือการแสดงศีลบารมีระดับสูงสุดจริง ๆ ค่ะ คือท่านมีฤทธิ์อำนาจมหาศาลมาก ทำลายอลัมไฮได้สบาย ๆ เลย แต่ท่านเลือกที่จะอดทน อดกลั้น ไม่ตอบโต้ความรุนแรง เพื่อรักษาศีลกับคำอธิษฐานของตัวเองให้บริสุทธิ์ที่สุด
มันเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ทั้งความสุขสบาย ความปลอดภัย เกียรติยศ เพื่อคุณธรรม
ใช่ค่ะ ชาดกเรื่องนี้เชิดชูจุดนี้มาก ๆ เลย
การยึดมั่นในศีลถึงขนาดนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังที่แท้จริงเหรอครับ
ดิฉันคิดว่าชาดกกำลังชี้ให้เห็นว่า พลังทางจิตวิญญาณ หรือความเข้มแข็งจากข้างใน ที่เกิดจากการยึดมั่นในคุณธรรมเนี่ย มันสำคัญกว่า มีพลังมากกว่าอำนาจทางโลก หรือฤทธิเดชภายนอกนะคะ การเลือกที่จะไม่ใช้กำลังแต่ยึดหลักการไว้เนี่ย คือบทพิสูจน์คุณธรรมที่แท้จริงค่ะ
เข้าใจแล้วครับ หลังจากจับได้แล้วอลัมพายก็ยังไม่ปล่อยนะครับ เขาบังคับให้พระภูริทัตไปแสดงฤทธิ์ตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อหาเงิน
อ๋อ เอาไปโชว์หากิน
ครับ พระภูริทัตก็ยอมทำตามนะหวังว่าพอพราหมณ์ได้เงินพอใจแล้วคงปล่อยเราไป และมีรายละเอียดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจคือ ท่านไม่ยอมกินกบที่อลัมพายจบมาให้
อ๋อ ก็คือยังรักษาศีลข้อปาณาติปาตา ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์แม้ตัวเองจะลำบากอยู่ก็ตาม
ใช่ครับ ขณะเดียวกันที่เมืองนาคพระมารดา คือพระนางสมุทชา ก็ฝันร้ายรู้สึกไม่ดีเลย
สังหรณ์ใจว่าลูกเป็นอะไรไปหรือเปล่า
ครับ ก็เกิดความเศร้าโศกกันไปทั้งเมืองบาดาลเลย พวกพี่น้องนาคราชก็เลยวางแผนออกตามหาทันที สุทัศนะพี่ชายคนโตก็แบ่งงานกัน
ค่ะ มีระบบการจัดการที่ดีนะคะ
ครับ ให้อริ t ะไปสวรรค์ สุโภคะไปป่าหิมพานต์ส่วนตัวเองปลอมเป็นดาบสมาโลกมนุษย์ มีน้องสาวต่างแม่ชื่ออัจจิมุขี แปลงเป็นเขียดตัวเล็กๆ ซ่อนมาในมวยผมด้วย
โห แสดงถึงความรักความสามัคคีในครอบครัวมากเลยนะคะ ระดมพลช่วยกันเต็มที่
ครับ สุทัศนะดาบสก็ตามรอยไปจนถึงเมืองพาราณสี ก็ไปเจออาลัมพายกำลังจะเอาพระภูริทัตไปแสดงถวายพระราชาพอดี
จังหวะพอดีเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วฉากที่พี่น้องเจอกันในสนามแสดงนี่คือแบบสะเทือนใจมาก พระภูริทัตเห็นพี่ชายในร่างดาบสก็เลื้อยเข้าไปซบเท้าร้องไห้เลยครับ แบบอัดอั้นมานาน
พี่ชายก็คงกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ จากนั้นสุทัศนะก็ท้าทายอาลัมพายเลย เปิดเผยฤทธิ์ตัวเองแล้วก็ท้าพนันกัน
ท้าว่ายังไงคะ
ท้าว่า ให้เอาพญานาคของอลัมพาย คือพระภูริทัตมาสู้กับลูกเขียดในมวยผมของท่าน
โอ้โห เอาเขียดมาสู้กับนาคเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นจุดพลิกของเรื่องเลย ความจริงเปิดเผย ฝ่ายธรรมะแสดงตัว
แล้วเขียดน้อยนั่นก็ไม่ใช่ธรรมดาใช่ไหมคะ
ไม่ธรรมดาเลยครับ นางอัจจิมุคีในร่างเขียดพ่นพิษออกมา พิษร้ายแรงมาก ขนาดสุทัศนะต้องเตรียมบ่อน้ำไว้3บ่อ คือบ่อยา บ่อโคไม บ่อยาทิพย์ เพื่อเจือจางพิษก่อน ไม่งั้นแผ่นดินพังหมด
โห รุนแรงขนาดนั้นเลย
แค่ไอพิษก็ทำให้อาลัมพายผิวหนังแตก เป็นโรคเรื้อนไปทั้งตัวแล้วครับ
ตกใจกลัวสุดขีดเลยสิคะทีนี้
รีบปล่อยพระภูริทัตทันทีเลยครับ สุดท้ายพี่น้องนาคราชก็ได้เปิดเผยความจริงทั้งหมดให้พระราชาพาราณสีฟัง ซึ่งจริงๆก็คือ ลุงของพวกท่านเอง
อ๋อ เป็นญาติกัน
ครับ แล้วก็นัดกันว่าจะไปเยี่ยมพระอัยกาหรือคุณตา ซึ่งก็คืออดีตกษัตริย์พรหมทัตที่ออกบวชเป็นฤาษีไปแล้ว
บทสรุปของตอนนี้ก็ชัดเจนนะคะ อาลัมพายก็ได้รับผลกรรมไป ส่วนฝ่ายธรรมะก็ชนะด้วยคุณธรรมและความถูกต้อง
เรื่องน่าจะจบดีนะครับ แต่ยังครับ หลังจากพระภูริทัตกลับไปพักฟื้นที่เมืองนาคแล้วเนี่ย เกิดประเด็นใหม่ขึ้นมาอีก
อ้าว มีอะไรอีกคะ
คืออริ t ะพี่น้ององค์หนึ่งที่ได้รับมอบหมายให้ไปสวรรค์นะครับ
ค่ะ ที่ต่อมาเรียกว่ากานาริธะ เพราะตาบอดข้างหนึ่งใช่ไหมคะ ใช่ครับ
พอกลับมาจากสวรรค์เนี่ยด้วยความที่ชาติก่อนเคยเป็นพราหมณ์ทำพิธีบูชายัญมาก่อน แกก็เริ่มเอาความเชื่อนั้นกลับมาพูดในหมู่พวกนาค
อ๋อ เริ่มสรรเสริญการบูชายัญอำนาจพระเวทอะไรแบบนี้
ครับ พระภูริทัตได้ยินเข้าก็เห็นว่า เอ๊ะ นี่มันความเข้าใจผิดนี่นา อาจจะพาพวกนาคไปในทางที่ไม่ถูกได้
ถึงแม้ร่างกายจะยังไม่หายดีก็ต้องออกมาพูดมาชี้แจง
ใช่ครับ ท่านก็เลยตัดสินใจที่จะต้องอธิบายแก้ไขความเข้าใจนี้
และนี่ก็เป็นส่วนที่ชาดกสอดแทรกการวิพากษ์ปรัชญาแล้วก็พิธีกรรมของพราหมณ์ในยุคนั้นไว้อย่างละเอียดเลยนะคะ สะท้อนมุมมองแบบพุทธชัดเจนมาก
ครับ พระภูริทัตก็เริ่มโต้แย้งคำสอนของกานาริทะชี้ให้เห็นสิ่งที่ท่านมองว่ามัน ไม่สมเหตุสมผล อย่างแรกท่านเปรียบพระเวทเหมือนพยับแดด
คือดูเหมือนจริงแต่เป็นภาพลวงตา
ใช่ครับ ไม่ได้ช่วยคุ้มครองคนชั่วได้จริงๆหรอก แล้วเรื่องการบูชาไฟท่านก็บอกว่าไม่มีเหตุผล ไฟมันก็เป็นธาตุธรรมดาต้องมีเชื้อถึงจะติดไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไร
ถ้าบูชาไฟแล้วได้บุญ คนเผาถ่าน คนทำกับข้าวก็น่าจะได้บุญเยอะแยะไปหมดใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ไฟไม่ใช่เทพเจ้า แล้วก็วิจารณ์เรื่องพระพรหมสร้างโลกด้วย ถ้าพระพรหมสร้างจริงทำไมโลกมีแต่ทุกข์ล่ะ ทำไมไม่สร้างให้มีแต่สุขไปเลย
แล้วเรื่องวรรณะสี่ที่พราหมณ์อ้างว่าพระพรหมสร้างก็ไม่จริงอีก เพราะในทางปฏิบัติ คนนอกวรรณะก็เรียนมนต์ได้ ปกครองบ้านเมืองได้ทำเกษตรก็ได้
แล้วที่สำคัญเลยคือ พิธีบูชายัญเนี่ยมันโหดร้ายทารุณ
ค่ะ สัตว์มันไม่ได้อยากตาย มันก็กลัวตายเหมือนเราๆนี่แหละ
ครับ การอ้างว่าเสาบูชายัญให้พรได้ หรือเครื่องพิธีต่างๆ ศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องหลอกลวง พราหมณ์ทำไปก็หวังเงินหวังของกำนัลตอบแทนเท่านั้นแหละ
อืม ชัดเจนมากค่ะ
แล้วท่านก็ยังหักล้างความเชื่อย่อยๆ อื่น ๆ อีกนะ เช่น แขนพระอินทร์ไม่ได้ทำจากไม้ทองหลาง ภูเขาไม่ได้เกิดจากอิฐในพิธี ทะเลไม่ได้เค็มเพราะพราหมณ์จมน้ำ สรุปคือท่านชี้ว่าพระเวท พิธีกรรมพวกนี้ พราหมณ์รุ่นหลังแต่งเติมขึ้นมาเอง เพราะความโลภ ไม่ใช่ความจริงสูงสุด
นี่คือมุมมองแบบพุทธที่วิพากษ์แนวคิดพิธีรีตองอย่างตรงไปตรงมาเลยนะคะ คือเน้นว่ากรรม การกระทำทางกาย วาจาใจ และศีลธรรม อย่างการรักษาศีลของพระภูริทัตเองเนี่ยสำคัญกว่าเป็นแก่นสารกว่าพิธีรีตองภายนอก เราก็นำเสนอตามที่ปรากฏในชาดกนะคะ ไม่ได้ตัดสินว่าใครถูกใครผิดค่ะ
แน่นอนครับ ในขณะเดียวกัน กานาริธะซึ่งยังเชื่อฝังใจจากชาติก่อน ก็ยังยืนยันว่าการบูชายัญน่ะดี
ก็ยังยกย่องพิธีเดิมๆ
ครับ อ้างเทพเจ้าต่างๆ พระพรหม พระอินทร์ ท้าววรุณ อ้างกษัตริย์ในตำนาน ท้าวอรชุน พระเจ้าอังคโลมบาท พระเจ้ามุจลิน ว่าได้ดิบได้ดีมีอำนาจก็เพราะบูชายัญนี่แหละ
แล้วก็ยังเชื่อเรื่องเดิมๆ เช่น ทะเลเค็มเพราะคำสาปพระพรหม
ใช่ครับ
มุมมองของการนริฐานี่ก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่า ความเชื่อหรือประสบการณ์ในอดีตชาติเนี่ย มันมีอิทธิพลแรงกล้าจริง ๆ อาจจะทำให้เรายึดติด จนไม่สามารถใช้เหตุผลพิจารณาตามความเป็นจริงในปัจจุบันได้ ซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับการใช้ปัญญาวิเคราะห์ของพระภูริทัตอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพความต่างระหว่างคนที่ยึดติดความเชื่อเดิม กับคนที่แสวงหาความจริงด้วยปัญญา
ครับ การคุยของเราวันนี้เรื่องภูริทัตชาดกนี่ ก็พาเราไปสำรวจตั้งแต่ ความทุ่มเทแบบสุดยอดในการรักษาศีลของพระภูริทัตนะครับ แม้จะเจอความทุกข์ทรมานแสนสาหัส ได้เห็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างโลกมนุษย์กับโลกนาค เห็นผลของความโลภการทรยศหักหลัง
ค่ะ เห็นความเข้มแข็งของสายใยครอบครัวด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ที่เด่นมาก ๆ คือบทวิพากษ์พิธีบูชายัญที่เน้นคุณค่าของการปฏิบัติทางศีลธรรมมากกว่า แล้วทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันยังไง ก็อาจจะบอกได้ว่าแก่นแท้ของเรื่องนี้ คือการเชิดชูศีลบารมี
คุณธรรมเรื่องการรักษาศีลให้บริสุทธิ์มั่นคง
ยิ่งใหญ่ของคุณธรรมข้อนี้เลย
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ คือชาดกเรื่องนี้เนี่ยยกย่องการไม่ใช้ความรุนแรงตอบโต้ การอดทนต่อการถูกกระทำอย่างโหดร้ายของพระภูริทัตว่าเป็นคุณธรรมที่สูงส่งมากเพื่อรักษาศีล แต่ถ้ามองจากมุมของคนยุคนี้หรือวัฒนธรรมอื่นๆ การอดทนต่อความอยุติธรรมแบบสุดขั้วขนาดนั้น อาจจะถูกมองต่างออกไปได้เหมือนกันนะคะ
อืม น่าคิดครับ
เรื่องนี้มันกำลังตั้งคำถามอะไรกับเราหรือเปล่า เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มแข็งภายในอย่างการรักษาศีล กับอำนาจหรือสถานะภายนอก การที่เรามีพลังมีอำนาจ แต่เลือกที่จะไม่ใช้เพื่อปกป้องตัวเอง โดยให้ความสำคัญสูงสุดกับคุณธรรมข้างในอย่างเดียวเนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่ายกย่องเสมอไปในทุกสถานการณ์จริง ๆ หรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ก็น่าจะเก็บไปลองคิดกันต่อได้นะคะ